สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเฮียต้าบ้าบอลกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันนี้ครับประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็ก่อนจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับทางช่อง YouTube ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะครับเพียงฝากครั้งแรกครับสามร้อยบาทนะครับสมัครฝากครั้งแรกสามร้อยบาทครับรับเงินสดคืนไปฟรีเลยครับหนึ่งร้อยบาทครับเพียงแค่ท่านเนี่ยคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับแล้วเข้าไปสมัครนะครับแล้วบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับก็จะได้โปรโมชั่นนี้เนี่ยไปไว้ใช้กันแบบฟรีๆคู่แรกของเราในวันนี้ครับจะอยู่ในศึกรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้าน เอฟ เค โซชิครับจะเจอกับทางด้านคาโนดานะครับในเวลา หกโมงตรงของวันนี้ครับเรามาดูสถิติของทั้งสองฝั่งกันเลยดีกว่าครับเจ้าบ้าน เอฟ ซี โซชิครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปถึงสี่นัดนะครับแพ้หนึ่งนัดแล้วต้องบอกว่าผลงานในห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านทีมเยือนคาโนด้าครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปสองนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปสามนัดนะครับฟอร์มในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับอยู่ในสภาพทีมที่พร้อมด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้เนี่ยพวกเขาพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีสุดเนี่ยลงสนามอย่างแน่นอนครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันครั้งเดียวนะครับเป็นทางคาโนด้าครับที่เอาชนะไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับเจ้าบ้านโซชิครับถ้าเทียบจากสถิติและฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นทางเจ้าบ้านครับที่ดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรเลยครับแต่ว่าวันนี้ครับทางเจ้าบ้านคาโนด้าครับพวกเขาก็มีดีเช่นกันครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดในเกมนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยชนะไปได้ถึงสามนัดแล้วครับต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขาเนี่ยก็ดูดุดันพอสมควรครับวันนี้ครับผมมองว่าครับราคาเปิดมาให้ทางทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายต่อถึงครึ่งลูกนะครับผมเชื่อว่าราคาแปลกๆแบบนี้ครับทีมเยือนต่อคาโนดาเนี่ยผมเชื่อว่าคาโนดาเนี่ยมีลุ้นชนะอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับผมขออยู่ฝั่งคาโนดาเนี่ยดูดีกว่าแน่นอนครับวันนี้จัดไปเลยครับที่คาโนดาเนี่ยราคาต่อครึ่งลูกนะครับจัดไปครับส่วนในคู่ที่สองของเราในวันนี้ครับก็ยังอยู่ในศึกรัสเซียพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับจะเป็นทางด้าน ซี เอส เค เอ มอสโกครับจะเจอกับทางด้าน เอฟ ซี อูฟานะครับในเวลาสองทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับเราดูสถิติของทั้งสองฝั่งกันเลยครับเจ้าบ้านมอสโกครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับต้องบอกทำผลงานได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสองนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านทีมเยือน เอฟ ซี อูฟานะครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปสองนัดครับแพ้สองนัดเสมอนัดฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็ไม่ถือกับดูแย่มากนะครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับก็มีปัญหาผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอยู่บ้างครับแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็มีตัวสำรองทดแทนกันได้นะครับพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยลงในนัดนี้นะครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นทาง ซี เอส เค เอ มอสโกเนี่ยที่เอาชนะไปได้อย่างเยอะกว่าอย่างแน่นอนนะครับและดูเหนือกว่าอยู่แน่นอนครับจากสถิติที่เคยเจอกันมาครับห้านัดหลังสุดเนี่ยมอสโกเอาชนะไปได้ถึงสามนัดส่วนทางอูฟ่าเนี่ยตั้งแต่เคยเจอกันมาเนี่ยทางทีมเยือนเนี่ยเขาไม่เคยชนะทางมอสโกได้เลยนะครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับเจ้าบ้าน ซี เอส เค เอ มอสโกครับผลงานในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยดูดีกว่าทางทีมเยือนเยอะครับวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านเนี่ยต่อเพียงครึ่งควบลูกเท่านั้นผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้าน ซี เอส เค เอ เนี่ยมอสโกเนี่ยไม่เสียหายอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมเชื่อว่าด้วยราคาที่ต่อแรงๆแบบนี้เนี่ยทีมต่ออย่างนี้ผมเชื่อว่ามีลุ้นกว่าอย่างแน่นอนครับจัดไปเลยครับที่ ซี เอส เค เอ มอสโกครับจัดไปครับที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนในคู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็อยู่ในศึกรัสเซียพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับจะเป็นทางด้าน เอฟ เค รอสตอฟครับจะเจอกับทางด้านโลโคโมทีฟมอสโกนะครับในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า หรือว่า ห้าทุ่มตรงของวันนี้นะครับเราดูสถิติของทั้งสองฝั่งเลยดีกว่าครับเจ้าบ้านรอสตอฟครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปสองนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับส่วนนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งชนะทาง ซี เอส เค เอ มอสโกมาได้สามประตูต่อสองนะครับต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยดูดีเลยทีเดียวครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับสถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไปสามนัดเสมอไปสองนัดครับต้องบอกว่าผลงานในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดต่อกันแล้วครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับอยู่ในสภาพทีมที่พร้อมด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้เนี่ยพวกเขาพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยลงสนามอย่างแน่นอนนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นทางโลโคโมทีฟมอสโกนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยมอสโกชนะไปได้ถึงสองนัดครับส่วนทางลอสตอฟเนี่ยพวกเขาชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับเจ้าบ้านถึงแม้ว่าผลงานในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยจะดูเป็นรองทางด้านทีมเยือนอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าวันนี้ครับทางลอสตอฟเองเนี่ยพวกเขาได้เล่นในบ้านเนี่ยแถมเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแกร่งพอสมควรเลยครับสิบนัดเนี่ยแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นและเป็นการชนะไปถึงแปดนัดครับและเสมอหนึ่งนัดต้องบอกว่าเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งพอสมควรครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเนี่ยความได้เปรียบน่าจะอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านซะมากกว่าครับวันนี้ราคาเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านลอสตอฟเนี่ยพวกเขาต่อเพียงปอเท่านั้นผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยอยู่ทีมต่อไม่เสียหายแน่นอนครับจัดไปเลยครับที่ต่อทางลอสตอฟครับ ราคาปอนะครับจัดไปครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลของเฮียในวันนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับและสำหรับสมาชิกท่านใดครับที่ต้องการสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณระบบ เอ ไอ สองพันยี่สิบ ที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะครับและเข้าไปสมัครครับครั้งแรก สามร้อย บาทเนี่ยท่านก็ได้รับเงินสดคืนไปฟรีด้วยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับเป็นโปรโมชั่นของเราในตอนนี้นะครับสมัครครั้งแรก สามร้อย บาทเนี่ยรับเงินสดคืนไปฟรีหนึ่งร้อย บาทแล้วก็ได้โปรแกรมสูตรวิเคราะห์บอลคำนวณระบบ เอ ไอ เนี่ยไปใช้กันแบบฟรีๆด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับต้องบอกว่ามาจากช่อง YouTube เท่านั้นนะครับเน้นนะครับต้องบอกว่ามาจากช่อง YouTube ครับท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษดีๆอันนี้เนี่ยไปไว้ใช้กันแบบฟรีๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีนะครับสวัสดีครับ